สิบละหล่อนก็ศูนย์สี่เด้อสนอกสิบละหล่อนก็ศูนย์สี่เด้อสนอก
มาจากไหนก็
สิบละหล่อนก็ศูนย์สี่บอกเขาในบ้านบัดมาคำนวณเบิ่งก็ตีเป็นสามโตเลยหนึ่งศูนย์สี่เลย
หลอนหลอนนี่ศูนย์สี่
เออ
สิบ
สิบ
สิบหล่อนหล่อน
สิบละหล่อน
สิบ
สิบหล่อนหล่อน
สิบละหล่อน
สิบหลอนหลอน
อ่า
หนึ่งศูนย์นั่นแหละ
อ่าหนึ่งศูนย์
สิบหล่อนหล่อน
อ่ะจะได้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับพ่อใหญ่ตองเฮาก็เป็นแนวทางตามตัวเลขที่พี่น้องเห็นก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณามึง
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับสำหรับคลิปนี้แอดเดินทางมาที่ อาสมปู่ฤาษีต๋องผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับอ่าปกติแล้วพ่อใหญ่ต๋องจะมีตัวเลขแนวทางเป็นเลขความฝัน หรือว่าสั้นก็เป็นอ่าตัวเลขผีบอกนะครับ เพราะว่าที่พ่อใหญ่ต๋องอยู่ตรงนี้เป็นป่าช้าเก่านะครับอ่ามื้อนี้เขาเดินทางมาจะได้ตัวเลขตัวไหนอย่างไร เดี๋ยวเขาเข้าไปหาพ่อใหญ่ต๋องกันเลยไปกันเลยครับผม แม่ตองสวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดี
นี่ตองสวัสดีครับ
ทุกคน เออหวัดดีทุกคน
กล้องคือเป็นปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
เออเจริญพร อืม
เป็นไหนก็บอกควายเถอะมันห่อนแห้งปานนั้นแต่
ห่อนแห้ง
ห่อนแห้งๆอย่างตัวเนาะ
อ่า เป็นขั้นคอมันกินเขาก็บักทั่ว
หึ
เป็นจั่งใดตา มีความฝันดีเด็ดดีๆบ่ผู้นอนป่าสาบนอนทงนอนทานอนป่านอนเขานี่
โอ้ยฝันเดียวเดียวนี่
ฝันไปได้ฝันเทื่อเดียว
จำได้มื้อนั้นมีแต่บ่เข้าท่า
เป็นจั่งใดบ่เข้าท่าน้ำ
ฝันอยู่บ่เข้าท่าบ่จดบ่จำจำได้อันเดียว
จำอันใดอันใด
ได้หนึ่งศูนย์สี่
ได้สามโตนี่นะ
เออได้สามตัว
อ้าวที่ไปที่มาเป็นมาจั่งใดคือฝันว่าได้หนึ่ง
ที่ไปที่มามันนี่ ฝันว่าหมาน่ะไปตายอยู่ในหนองนั่น
ครับ
สี่ตัวตัวใดที่ตายก็แล่นไปตายกองกันนี่มันจมน้ำอยู่หัน สามสี่ตัวนี่หมาหมู่นี่ละ
อืม
มันไปตายแม่ใหญ่นั่นตายก่อนหมู่น้อยก็ไปตายเทินกันนั่น
นึก ครับ ครับ
หมามันก็สิน้ำสี่เลยเนาะ น้ำก็หนึ่งหนองก็หนึ่ง แล้วตีเอาหนึ่ง ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
เออ
ตัวเดียว
ตีเอาหนึ่งศูนย์สี่
ถ้าพี่น้องไปตีไปแยกเอาก็
เออไปตีไป
ไปวิเคราะห์มึงเนาะ
เออไปวิเคราะห์เบิ่งเอา
เพราะว่าตัวเลขก็มีอยู่เท่านี้
มันได้เท่านี้
มีหนึ่งมีศูนย์มีสี่
เออมีหนึ่งมีศูนย์มีสี่
หนึ่งศูนย์สี่
เออแต่ในความฝันโตขึ้นหลังนี้
ครับ
ฝันว่าเลขออก ฝันว่าเลขออกเขาเพิ่นว่าออก หนึ่งศูนย์เก้า
เอา
เอา
เออ
คือ หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์เก้า
เออหนึ่งศูนย์สี่กับหนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้านี่ฝันแบบใดจะได้ว่าเลขออกแล้วจะได้ไม่เกี่ยวหยังกับหนึ่งศูนย์เก้า
ฝันว่าพวกเขาอยู่นี่ล่ะเขาซื้อเลข
ครับ ครับ
บัดนี้เว้าเรื่องอันนี้กันอยู่เรื่องเลขนี่ล่ะ
ครับ
แล้วเลขออกแล้วออกแล้วพะนะ
ครับ
หนึ่งศูนย์เก้ามันว่าซั่นออกหนึ่งศูนย์เก้าว่าซั่นมัน
อืม
โอ้
ตบมือกันแซวแซวมันพากันถือ
ในความฝันนั่นเขาเขาเขาซื้อเลข
เออ เออเขาซื้อเลข
ฟัง
บัดนี้เขาบอกว่าเลขออกแล้วหนึ่งศูนย์เก้า
เออ เออหนึ่งศูนย์เก้า
โอ้
ก็แม่นนี่มาฟังฟังเขาประกาศผล
ที่มา แม่น
เออ
ว่าเลขออกหนึ่งศูนย์เก้า
เออเลขออกหนึ่งศูนย์เก้า
แต่โดยความฝันของพ่อใหญ่นี่ก็มักหนึ่งศูนย์สี่
เออหนึ่งศูนย์สี่นี่ความฝันเจ้าของมาฝันนี่เที่ยวหลังนี่ขึ้นพอค่ำมากก็มาฝันเบาความฝันให้เขาฟัง
อืม ครับ ครับ
ค่ำมากก็เลยมาฝัน
ครับ
ว่าออกหนึ่งศูนย์เก้าแม่เจ้าของฝันได้หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่นี่ฝันว่าหมาตาย
เออ
หมาไปตายอยู่ในหนองน้ำ
เออเทินกันเลยตายก็ไปตายเทินกันอยู่นั่นละเทินกันอยู่นั่นละสามสี่ตัวนั่นมันก็สิเป็นศูนย์
ครับ
ตีเป็นศูนย์ได้เลยดี
น้ำน้ำนี่เป็นหนึ่ง
น้ำก็หนึ่งน้องก็ที่หนึ่ง
หนองก็หนึ่ง
นี่น้องตัวกลางปลาผือนี่แหละนี่
อืม
หมานี่น้ำสี่
น้องตัวนี้ เออ
หนึ่งศูนย์สี่
ตายนี่ก็เลยตีเป็นศูนย์
ใส่ตีเป็นศูนย์เนาะตี
ก็เลยได้หนึ่งศูนย์สี่
ในหนึ่งศูนย์สี่
มือหลังมามาฝันอีก
เออครับพอคำมากก็มาฝันเว้าความฝันสู่เขาฟัง
ฝันว่าเขาโซเลกันเรื่องซื้อเลข
เออเรื่องซื้อเลขเมื่อเลขที่ออกว่านั่น
อืมกำลังรุ่นเลข
เออกำลังรุ่นเลขกันวันนี้ก็เลขออกเพราะใบมัน
อืมบัดนี้เขาบอกว่าเลขออกแล้ว
เออเลขออกแล้ว
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
เอาบาดนี้เข้าใจชัดเจนแล้ว
ชัดเจน พี่น้องหลายคนก็อาจจะงงเนาะ
เอาเขียน
เอาตา
เขียนไว้
ตาครับ ตาคือบ่เขียนใส่อันต้นไผ่ไว้ให้แหน่กันลืม
ยังว่า
เอาให้
ครับ
อะไรเขากัน
เราเขียน
เขียนใส่ลำไผ่ไว้โลดกันลืม เพื่อว่าพี่น้องบางคนเพิ่นอาจสิลืม
กระดาษก็มีอยู่ดอกแต่ว่ามันสิบ่ขังเราเขียนใส่กอไผ่นี่มักออก
ครับ ครับ เขียนใส่กอไผ่นี่มาออก อ้าว ตัวใดเนาะ
เอา
ปกติ
เออนั่น
ว่าอย่างตองนี่ถ้าเราฝันนี่ฝันต่องวดฝันต่อหางเลข ถ้าฝันเราจำได้นี่จะแม่น
หนึ่ง
จะแม่นเด้อ
ศูนย์สี่โอ้
โอ้สี่คือเจ็ดแท้เนาะบาดนี้เนาะ
ไหลไปทั่วเนาะ
เลขสี่คืองอขึ้นไปคือเลขเก้า <laughs> สิเห็นชัดปะเนาะนี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราเขียนก่อน
เฮ้ยไหลไปเข้า
นั่น
นั่น
อ้าวตาอธิบายนะครับผม ตา ตายืนอยู่นั่นแหละครับ อธิบายนะครับ ตา อันหนึ่งศูนย์สี่นี่เป็นตัวใด
อันนี้หนึ่งศูนย์ที่เจ้าของฝัน
ครับ
อันนี้ก็ฝันคือกันละพ่อบอกเขาเขาถามกันเลยบอกเขาตัวนี้เขาไปในบ้านนั่นน่ะ
ครับ ครับ
อืม
พวกชาวบ้านเขาถาม
ครับ
บอกนะพ่อใหญ่เขาวางที่ก็เลยบอกเขา
ครับ
หนึ่งศูนย์สี่
บ้านนี้พอค่ำมากก็เลยมาฝันได้หนึ่งศูนย์เก้า
อืม
เออฝันว่าเขาโซเลกันเรื่องเลขที่ออกนี่ละเมื่อเลขที่ออกนี่
ครับ
พอดีก็พอดีหนึ่งมันบอกว่าเลขออกแล้วหนึ่งศูนย์เก้าเป็นว่าสัน
โอ้
ในความฝันน่ะ
เออนึกว่าฝัน
ก็เลยเป็นที่มาของหนึ่งศูนย์เก้า
เออหนึ่งศูนย์เก้า
แต่ความฝันของพ่อใหญ่โดยตรงตรงโตเลยก็คือหนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
เลขงามเลยสี่หนึ่งสอง อันคันพี่น้องเขาก็ไปแจงเอาเนาะบ่ต้องแจงให้พี่น้องแล้ววะ ให้สามโต
ซากงาดึงหลังเอานี่ซากดึง
แจงก็สิได้หนึ่งศูนย์
เออ เออบอก
หนึ่งสี่ศูนย์สี่ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า
ครับเท่านั้นตัวมีแค่เก้ากับสี่เข้ามาเท่านั้น
แมน
มีแต่เก้ากับสี่เข้ามาก็สิบสี่แล้วก็สิบ สิบเก้า เก้าสิบเอ็ดตัวก็สิเป็นไปได้เท่านั้นเด้อพี่น้องก็เอาไปเป็น
แมน
เขาถามบอกเขาทิพย์ละหล่อนก็ศูนย์สี่เด้อสนอก
แนวทาง
มาจากไหนก็
ทิพย์ละหล่อนก็ศูนย์สี่บอกเขาในบ้านบัดมาคำนวณเบิ่งแล้วตีเป็นสามตัวเลยหนึ่งศูนย์สี่เลย
หลอนๆนี่ศูนย์สี่
เออ
สิบ
สิบ
สิบหลอนหลอน
ทิพย์ละหล่อน
สิบหลอนๆ
อ่า
หนึ่งศูนย์นั่นล่ะ
อ่าหนึ่งศูนย์
สิบหลอนหลอน
อ่ะจะได้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับพ่อใหญ่ตองเฮาก็เป็นแนวทางตามตัวเลขที่พี่น้องเห็นก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง ตา แล้วหลังจากมาโดนเติบแล้วผีเสี่ยวมายามจักเที่ยวบ่ตามแต่กี้แต่ก่อนนี่
บ่บ่บ่เห็น
แล้วกุมารน้อยกุมารหยังได้เข้ามากวนมาหยัง
เออกุมารน้อยก็มิดพอกุมารน้อย
ฮ้อนบ่
ที่ฮ้อนนี่ไปเล่นน้ำอยู่ทะเลได้บ่นี่
บ่ได้มายามมาหาเลย
เออมี เอาน้ำหวานนี่กินแล้วก็แล้วแล้วหลายจะลืมมือวันผ่าน
โอ้
เจ้าของตอกเองบ้าน
ตอกอิหยังล่ะ
<laughs> ตอกยัง
ตอก
น้ำหวาน
น้ำหวาน
น้ำหวานเลยเว้ย
เอา
โอ้มาเส้นมาไหว้เพิ่นก็บ่มากินก็
บ่มากินก็เลยกินเองเลย
เออ บ่มากินก็กินแทนเลย
กินเองเลย
กินแทนเนาะ
มึงบ่มากูกินแล้วว่าท่านดอก
เอาล่ะอยู่ป่าช้าจั่งซี้ก็บ่มีอิหยังมากวนมาหยังเลยบ่ตา
บ่บ่มี
อยู่แบบสมถะเลยเนาะ
เออมันสบาย
กินข้าวกินน้ำแล้วไก่จั่งซี้นี่เลี้ยงไว้ให้จั่งใดครับคือเลี้ยงหลายแต่ละไก่นี่
โอ้ยขายให้ค่าห้ำเขาไปว่าหันพันหก
อืมจักโตล่ะ
ห้าสิบ มันเท่าไหร่บ่มันเจียมแน่นเข่งคนไปได้
โอ้
อืม
ได้เท่าไหร่ ได้สิบกว่าสิบ สิบสองกิโลโอ้สิบหก
กว่าโล อืม เดี๋ยวพออยู่พอกินนี่เด้ออาสมของเพิ่นเด้อพี่น้องเบิ่งเอา
เออ ก็ขายก็ซื้อห้ำซื้อนี่ให้มันนี่ละซื้อเขาให้หมานี่หมู่นี่
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งตัวเลขคักๆก่อนก่อน
เออ
นี่เด้อนี่ โทษด้วยพี่ ให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อน อันอยู่นี่หนึ่งศูนย์สี่เด้อพี่น้อง หนึ่งศูนย์สี่นี่ความฝัน
งามสุด งามสุดตัวเนี่ยเอาพี่
ความฝันพญายตอง
<coughs> ไม่ต้อง
อันนี้กับความฝันคือกันนะครับ เรื่องเราอธิบายอยู่ในคลิปแล้วนะครับ นี่เราเขียนใส่ กอไผ่ให้
บ่แต่เรา
หนึ่งศูนย์สี่
ยาวพี่
ลงจากต้นไม้ มันอาสมเราเนาะ
หนึ่งศูนย์สี่ แล้วก็หนึ่งศูนย์เก้า
โอ้อันนี้เนาะเนี่ยหมึงเนาะ
อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเขียนให้เบิ่งไม่ชัดๆเนาะเบิ่งอยู่กอไผ่อาจจะบ่ชัดเจนเดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งใหม่ครับ มาดูกันเลยเอา
เนี่ยพี่เอากันนี่
ให้เรา
ตึกมาเจ้า
ให้เราเนี่ยมาทางพี่ก่อนนี่เดี๋ยวนี่เขียนแล้วเนาะอยู่ลำไผ่แต่ว่าสิให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเขียนชัดๆใส่กระดาษ
เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับผม สรุปความฝันของพญายตองหนึ่งศูนย์สี่กับหนึ่งศูนย์เก้านะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับสามตัวตัดเล่นเอาเองเด้อนะครับ
ติดตลอด
สิบหล่อนๆก็คือ
สิบหล่อนๆ
หนึ่งศูนย์กับศูนย์สี่นะครับที่เราย้ำนะครับฝันขึ้นแรกคืนที่สองนะครับฝันว่าเลขออกหนึ่งศูนย์เก้าพี่น้องหยิบจับกับสลากกินแบ่งไว้นะครับเนาะ
ส่วน
หนึ่งศูนย์สี่กับหนึ่งศูนย์เก้า
ส่วนสองตัวนั้นให้พี่น้องตัดเอาเนาะ
ตัดเอาเองครับผม
ถ้าตัดก็บ่ได้หลายตัวเด้ก็จะได้หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์เก้าแค่นั้นนะครับพี่น้องเอาก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะเป็นแนวทางเด้อครับเด้อตัวเลขความฝันของ
แค่นั้น งามงามพี่น้องงาม งามทั้งสองชุดเลย
พ่อใหญ่ต๋องผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับนี่แหละ
หนึ่ง
เราก็อยู่นี่เนาะ
หนึ่งศูนย์เก้า
ก็ หลายๆคนก็เอิ่นแล้วว่าเป็นฤาษีต๋องนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยป่าช้าเนี่ยพี่น้องสังเกตเห็นบ่
พ่อใหญ่ ปอซ่า
หลายๆอันหลายๆอย่างที่อยู่ตรงนี้ที่เห็นหม้อหนึ่งนี่ครับเป็นหม้อที่
กินแบ่ง ศูนย์สี่
ทำพิธีกรรมเกี่ยวกับการ
เก้านะครับ
เผาศพเนาะอันนี้ก็
สองพฤษภาคม
ด้านหลังนี่เป็นป่าช้านะครับเป็นป่าช้าส่วนมากแล้วสมัยก่อนนี่เพิ่นจะบ่ได้เผาเมรุเนาะก็จะมาเผาในป่าช้าแห่งนี้ถ้าบ่เผาก็คือฝังนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นป่าช้าร้างแล้วเนาะเป็นป่าช้าเก่านะครับที่พ่อใหญ่ต๋องได้มาอยู่ตรงนี้นะครับเราก็มาเฮ็ดภารกิจของเราอยู่ตรงนี้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัวเลขตามนั้นนะครับเนาะมักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วผ่านๆเป็นเพียงแนวทางนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นตัวเลขความฝันความเชื่อนะครับมักแล้วชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะเด้อครับถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ